สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ช่องเจพัดผ้ารวยแล้วก็ช่องเบาเส Channel เนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดเนาะค่ะ รัฐบาลไทยออกไปเมื่อวานนี้พี่น้อง เจพัดก็ให้โค้งแรกตั้งแต่หลังเลขออกเจพัดก็ให้ศูนย์กับสองเด้เจพัดจับคู่สี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ผ่านไปเป็นศูนย์สามแต่ว่าเขาในไล่กลุ่มนี่โค้งสุดท้ายบ่ได้มาเน้นให้เด้อค่ะ เพราะว่าเจพัดค่าบ่สบายเนาะค่ะเนาะก็ขอโทษขออภัยก็เสียงยังบ่ทันได้คืนอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ ก็ไข้แน่แล้ว เซากินยากินยากินยามันเบลอยานะคะ ก็ขอโทษขออภัยแนวทางฮานอยลาวก็ อีหยังก็บ่ได้มาวางให้เนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็จะ มาเริ่มนี่เนาะค่ะ อาการเริ่มดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะเจพัดก็จะมีแนวทางของฮานอยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เจพัดจะมีหุ้นดาวโจนส์นำเด้อค่ะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ปกติเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพื่อผู้ใดเล่นหุ้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็ เบิ่งได้ที่จริงหุ้นนี่เช้านี้เคหยังเจพัดก็จะลงคือกันเนาะค่ะต่อไป แต่ว่า มื้อนี้วันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะมันจะมีแต่ วี ไอ พี เจพัดก็จะงดเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ ก็เฮามาลองเบิ่งกัน มื้อนี้ฮานอยเด้อค่ะ ดาวโดดเด่นเป็นพิเศษคือดาวเลขหนึ่งเด้อ แต่ว่าเจพัดบ่ได้เขียนให้ในนี้เด้ แต่ว่าหนึ่งนี่จับใส่หยังก็ได้เด้อค่ะ อันนี้เจพัดเว้าถ้าเป็น เอฟ ซี เจพัดที่เพิ่นเบิ่งตามๆเพิ่นเพิ่นจะเข้าใจเนาะค่ะ บางครั้งเจพัดบ่ได้เขียนให้ เพราะว่าเลขฮานอยมัน มันมีสามน้อยเนาะค่ะ ที่เฮามาวางให้นี่ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี บัดนี้มันก็จะมีบนมีล่างเนาะค่ะ แต่ว่าวางไปแค่ ตัวเดียวตัวเดียวจั่งซี้ แต่ว่าเจพัดมองมองว่า มื้อนี้ ปกติเนาะค่ะ ปกติ วี ไอ พี นี่น่าจะเด่นหนึ่งอยู่เด้อ น่าจะเด่นหนึ่งอยู่เด้อค่ะเด้อ หนึ่งนี่โดดเด่นเด้อค่ะ แต่ว่าเจพัดบ่ได้บ่ได้เขียนลงในนี้เนาะค่ะเนาะ เจพัดบ่ได้เขียนลงในนี้แต่ว่าหนึ่งนี่น่าจะโดดเด่นเกือบจะจะทุกน้อยเลยมื้อนี้ แต่ว่าจะไปเน้นที่ปกติกับ วี ไอ พี เนาะค่ะหนึ่ง แต่ว่าเจพัดเลือกห้ากับหนึ่งกับศูนย์กับแปดเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีตัว คือว่าเจพัดจับดาวแบบว่า หนึ่งนี่มันเป็นดาวใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าเจพัดจับจับเป็นองศาดาว ที่นี่เฮาก็เลยบ่รู้ว่าตัวใหญ่น่ะคันใหญ่มื้อนี้คือหนึ่ง หนึ่งใหญ่มื้อนี้เด้อค่ะ ดาวเลขหนึ่งใหญ่มื้อนี้ ใหญ่ เวลายี่สิบสองนาฬิกาเนาะค่ะเนาะ จะทำให้มื้อนี้หนึ่งนี่จะจะโดดเด่นอยู่ บ่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะค่ะ สำหรับเลขหนึ่งเนาะค่ะฮานอยนี่ ถ้าผู้ใดมักได้ชอบก็ใส่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ เจพัดจับให้ในนี่ก็จะมีหนึ่งอยู่แต่ว่าเจพัดจะเลือกดาวที่ว่าดาวที่ว่ามันเป็นกัมมะเนาะค่ะของทศมลักษณ์ เพราะว่า เป็นกัมมาลาภะจังซี่เนาะค่ะเนาะเจพัดจะเลือกมาตัวนี้ แต่ว่าหนึ่งมันเป็นปัตตนิเนาะค่ะเนาะเป็นปัตตนิแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าดาวใหญ่เนาะค่ะ ศูนย์องศาเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นองศาที่ตรง องศาที่ตรงถ้าเป็นเวลาเที่ยงคืนนี่คือหลุดเลยนะคะหนึ่ง แต่บัดนี้ เจพัดกะวันที่สิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อฮานอย ฮานอยเจพัดวันที่สิบเจ็ดพิเศษวิ่งลูดเนาะค่ะเจพัดเน้นที่สามร่องหกเนาะค่ะเนาะ เจพัดจับคู่ให้คือสามศูนย์ สามหก สามแปดเนาะค่ะเนาะ สำหรับพิเศษเด้อค่ะวิ่งลูดสามเด้อค่ะร่องหกเด้อค่ะเด้อ ให้สองตัวเพราะว่าเสียดายบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สามหกแปดนี่เนาะค่ะมัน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 เด่นเบิดเพราะว่า แล้วก็ปกตินี่ให้วิ่งลูดห้ากับหนึ่งเนาะค่ะเนาะห้ากับหนึ่ง ถ้าอยากวิ่งตัวเดียวก็แต่ว่าเจพัดก็เน้นว่าเลขหนึ่งนี่ก็แห้งแต่ว่าเจพัดเลือกห้าเจพัดก็จับคู่ให้ เจพัดเลือกราชากัมมะเนาะค่ะ ราชากัมมะเทวีเป็นตนุคือเลขห้าเนาะค่ะเนาะเจพัดเลือกจุดนี้มาแต่ว่าเลขหนึ่งนี่ ด้วยการที่ว่าดาวจะย้ายนี่ท้องแก่ก็มีกำลังสูงเนาะค่ะแต่ว่าด้วยตำแหน่งดาวมันบ่โดดเด่นเท่าเลขห้าเนาะค่ะเนาะ มันประมาณนี้เนาะค่ะเจพัดก็เลยจำเป็นต้องเลือกห้าแต่ว่าเจพัดก็มาจับให้หนึ่งห้าหกห้าเก้าห้าเด้อค่ะเด้อแล้วก็ส่วนสำหรับฮานอย วี ไอ พี เนาะค่ะฮานอย วี ไอ พี นี่ให้รูดศูนย์กับแปดเด่นที่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ เด่นที่ศูนย์เด้อค่ะศูนย์กับแปดฮานอย วี ไอ พี ศูนย์กับแปดเด่นศูนย์ ร่องแปดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เลขสองตัวนี้ มัน มันอยู่คู่กัน มันมักจะมานำกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ถ้ามันมานั่นมันก็สิมีหกแปดอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้มันจะมีหกแปดอีกตัวหนึ่งเด้อที่ว่าเจพัดบ่ได้เขียนลงในนี้ เพราะว่าหกแปดนี่องศาตรงนี้มันจะรูดได้ถึงสามน้อยเนาะค่ะเนาะหกแปด แล้วก็ส่วน วี ไอ พี วิ่งรูดที่ศูนย์กับแปดเนาะค่ะเจพัดก็ให้ศูนย์หนึ่งคือเก่าเพราะว่าหนึ่งมันโดดเด่นก็ให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปดมันก็จะไปตรงกับพิเศษศูนย์สาม สามศูนย์เนาะค่ะศูนย์แปด แล้วก็จะนี่ก็คือสรุปว่าเลขมือนี้ในมือนี้เนาะค่ะของฮานอยนี่ก็จะมีสามมีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีห้าเนาะค่ะเนาะที่โดดเด่นเนาะค่ะ สำหรับมือนี้เนาะค่ะเนาะฮานอยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเจพัดจะให้เบิ่ง ฮานอยเนาะค่ะเนาะ หนึ่งนี่โดดเด่นนะคะหนึ่งใหญ่แต่ว่าเจพัดเอาตามตำแหน่งดาวเด้อค่ะก็เลยแต่ว่าจับทุกอย่างใส่หนึ่งคือกันเด้อค่ะ เอาตามตำแหน่งดาวแต่ว่าดาวใหญ่มื้อนี้กำลังก็จะสูงคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ เจพัดแยกให้แบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขจะเข้าจะออกตัวใดเจพัดก็บ่รู้เนาะค่ะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ คำนวณตามดวงดาวตามตำแหน่งดาวเนาะค่ะเนาะดาวใดเด่นเนาะค่ะเนาะ ดาวใดเด่นเนาะค่ะแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะฮานอย วันนี้นะคะ เสียงกับบ่ได้เศร้า <laughs> เคไป เคนะแล้วมื้อนี้เจพัดจะให้ดาวโจนส์ไป เจพัดก็ให้ในกลุ่มเด้อค่ะดาวโจนส์แต่ว่าบ่ได้ให้มาหลายมื้อกันที่ว่าบ่สบายมันมัน บ่สบายแล้วเจพัดมันกินยาหลายเจพัดมาคำนวณบ่ได้มันมันเบลอนะคะสมองมันเบลอ ก็เลยบ่ได้ให้เนาะค่ะเนาะก็ขอโทษขออภัยคนในกลุ่มเนาะค่ะ วันที่สิบเจ็ดกันยาเด้อค่ะ วันที่สิบเจ็ดกันยาหกห้ามื้อนี้ดาวโจนส์ปกติบ่มีเด้อค่ะเจพัดแต่ว่าเจพัดเขียนมาแต่ว่าดาวโจนส์ปกติบ่มีมีแต่ วี ไอ พี เด้อค่ะมื้อนี้ มี วี ไอ พี เด้อ วี ไอ พี เด้อค่ะดาวโจนส์ วี ไอ พี มื้อนี้ดาวโจนส์ วี ไอ พี วิ่งลูดที่สี่ วิ่งลูดสี่ล่องหาเด้อค่ะเจพัดจับให้สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า อันนี้เจพัดเขียนว่าดาวปกติคือ ดาวปกติเด่นสองแต่ว่ามื้อนี้มันบ่ออกดอกค่ะ มีแต่ดาววีเด้อค่ะดาววีแต่ว่าเจพัดเขียนมาเบิ่งเวลาดาว เฉพาะ วี ไอ พี นะคะวันนี้ปกติบ่งดออกเด้อค่ะมื้อนี้วันเสาร์ อันนี้เป็นดาวหุ้นดาวโจรเนาะค่ะเนาะ หุ้นดาวโจรเนาะค่ะ แล้วหุ้นนิเคหุ้นจีนเสาร์จีนบ่ายนี่คือวันนี้วันเสาร์อาทิตย์หยุดนะคะ จะมีแต่ วี ไอ พี อันนี้เจพัดให้ดาวโจร วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ เด่นที่สี่เด้อค่ะ สี่กับห้าเนาะค่ะเนาะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า นี่เนาะค่ะดาวโจรสำหรับดาวโจรมื้อนี้เนาะค่ะมีแต่ดาวโจรวีเด้อค่ะดาวโจรปกติข้างใต้นี่ กะบ่มื้อแลงเพิ่นงดออกเด้อค่ะเจพัดลืมเจพัดก็เขียนแล้วก็เลยเขียนเลย ค่ะ นี่แล้วค่ะแนวทางเนาะค่ะแนวทางเลขหุ้นดาวโจรฮานอยของเจพัดเนาะค่ะ กะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเจพัดกะมาวางแนวทางให้เนาะค่ะ <laughs> เสียงกับพันใดนี่อยู่ กะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะกะ มีแนวทางฮานอยกับดาวโจรเนาะค่ะมาให้มาฝาก แล้ว เจพัดจะ ไปมาให้รัฐบาลไทยตอนเย็นนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดไว้แล้วล่ะรัฐบาลไทยก็เฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าบ้านใดนี่เนาะค่ะจะไป ไปเอาดอกไม้พานเงินพานทองมาให้ปู่ซะก่อน วันที่ยี่สิบห้าอย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อ เจ๊พัดจะมาขอจุดธูปอยู่ขอปู่คือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ